สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมฮานาฮุงนะสำหรับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในแบบเอาซางกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว S K N O ห5ดาวกับ a r m i n นะครับแล้วก็ผมจะมาลงหวยฟิน i ท i ี้นะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับเอ่อตัวเอ่อสำหรับตัวยังไงเอ่แฟน,นครับของผมนี่แห แล้วก็สำหรับตัวของ S Kanon สีดาวนี่เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเดี๋ยวผมจะมารีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวแบบเอ่ออะไรผมจะมารีวิวแบบอออไแบบอคลิปหนึ่งครับก็จะมารีวิวให้เปรียบเทียบกับโอม่าครับโอม่า <V uma S 2> ผมมีอยู่2ตัว <V uma S 2> ผม,มว่าผมมีอยู่หลายตัวเลยครับแต่ผมก็จะโอม่าวิ่หนึ่งไปเปรียบเทียบมา่จะได้รู้ว่าตัวไหนมันบวกตงังเยอะกว่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของจทาโร่หกดาวผมก็ทําทําแล้วจัทาโร่หกดาวก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นคลิปแยกทีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวแค่2ตัวนี้ก่อนนะครับก็คืออาร์มินกับเอสค n นอห้าดาวจะเป็นยังไงไปดูเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้เข้ามาในแบบที่เรียบร้อยแล้วตัวแรกที่ตัวแรกที่ผมจะมารีวิวนะั่นคือเอสค n นอห้าดาวครับก็เอสค n นอห้าดาวข้าววางอยู่ที่หกร้อยซึ่งตอนเริ่มต้นมาไว้พอแล้วเราก็ต้องรอรอสคิปเวฟครับเดี๋ยวผมจะ รอจนมันขึ้นมาแล้วผมก็จะวางครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องเซเรียสมากครับเพราะเวฟแรกมันได้ตังค์อยู่แล้วอย่างไรก็ต้องได้600แน่นอนครับเออเวฟแรกถ้าเราสกิปเลยมันจะได้150ก็ตังค์เราจะมีเป็น650แล้วก็วางไปเลยครับก็เอสขั้นละอัพขั้นแรกไม่แพงครับขั้นแรกอัพแค่200เองก็มอนมอนมอนถ้าตัววิ่งมันจะวิ่งมาอยู่แถวๆนี้คนระับแล้วเรามันจะสทิปเวฟให้พอดีแล้วก็วางเอสขั้นละเลย,เลย ก็ไม่ต้องกลัวมันไม่หลุดนะครับพอ S คานอนมาตีแรงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น S คานอนเวอหนึ่งนี่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะหลุดหรือเปล่าเพราะ S คานอนเวอหนึ่งนี่ก็มันมันมันก็ไม่ถือว่าตีเบามากมันก็ตีแรงอยู่ดีครับก็แต่นั่นแหละมันเวล80กับเวลรหนึ่งมันต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเวล80อ่ะไอ้ที่เอ่ออะไรวะไอ้ที่แบบที่พอเวลาวาง S คานอนแล้วแต่ละเวฟมันผ่านไปอ่ะ ไอ้ที่เวลามันขึ้นบวกบัฟดาเมจอะระหว่างเวล80กับเวล1น่อะมันจะต่างกันนะครับก็เวล8เวล1ผมจำไม่ได้มันจะบวกเท่าไหร่แต่เวล80มันจะบวกประมาณ30ก,กว่าๆครับขั้นแรกของไอ้คานอจะอัพอยู่ที่200ครับก็เดี๋ยวผมรอมอนมันมาก่อนมันก็รอสกิปเวฟแล้วผมจะอัพให้ดูแล้วก็เออไอ้นี่แหละ๋ยวผมก็บอกเอ่อดาเมจเริ่มต้นของเอสคานอจะอยู่เวล80นะดาเมจเริ่มต้น S ol, เอสคานอเวล80จะอยู่ที่ 179่ง้ยครับแอแทกสปีดอยู่ที่สาวีแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่25ครับเือเป็นตัวที่เปิดเกมมาแล้วเป็นตัวที่ดีของคนเลยครับก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ติดเบต้าอยู่แล้วตอนนี้ครับเป็นตัวที่มาใหม่แล้วติดเบต้าครับก็อัพเลยครับนี่นะครับก็เอ่อวิวแปก็จะบวกดาเมจของแต่ละเวฟคือ36กครับก็ถ้าวิวประมาณวิวหนึ่งมันจะบวกประมาณ10หรือ20ไปแหลือผมจำไม่ได้ แล้วก็อัพขั้นแรกคนระับอัพขั้นแรกจะมีดาเมจอยู่ที่393กครับแล้วก็แอคทสปีดอยู่ที่3วิและระยะการโจมตีอยู่ที่25เท่าเดิมครับเดีย๋ยวเราไปดูการอัพขั้นต่อไปเลยครับก็อัพขั้นต่อไปจะใช้เงินอยู่ที่520นะครับแล้วก็รอตังค์ยาวๆครับเอสคานอนนี่เป็นตัวที่เอ่อจะวางบูม่าด้วยก็ได้หรือไม่วางก็ได้ครับเพราะเอสคานอนเป็นตัวที่แบบมันอัพตอนรอแรกๆมันก็ถูกอยู่แล้วครับ ก็ไม่จําเป็นต้องวางบูม่าก็ได้แต่ถ้าเราถ้าไม่วางบูม่าเราก็ต้องแบบรอมอนมันมามาเยอะๆแบบสคิปไปจนประมาณถ้าไม่วางบูม่าเลยน่าจะประมาณเว็บ7เว็บ8เรแล้วถึงจะเอ็กแคนอตันได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะวางบูม่าครับเพราะเดี๋ยวผมต้องวางอาร์มินด้วยเพราะอาร์มินมันใช้ตังเยอะมากเลยอ่าและอย่างผมก็เอาเออเวนไม่ได้ครับก็ผมผมเอามาไปงั้นผมเอามางั้นแหละแต่ผมไม่ได้บัฟเราเพราะผมขี้เกียจ ก็เดี๋ยวผมจะขอเอ่อเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนนี้เออไม่ต้องตัดละนี่ครับก็เมื่อกี้มันก็ผมเปิดเอาต้ตะคิปไปอยู่มันก็สกิปมาเป็นเวฟห้าแล้วนี่ครับก็จะบวกสามสิบหกดาเมจแล้วก็อัพไปเลยครับอัพไปที่สองจะ้เงินใช้เงินอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบบาทครับก็อัพไปเลยอัพขั้นที่ขั้นที่สองก็ดาเมจจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วแอตแทคสปีดจะอยู่ที่สามจุดห้าวิแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่สี่สิบห้าถือว่าค่อนข้างท แล้วก็เถ้าผมจำไม่ผิดถ้าอัพเอสคานตันแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่5 5าครับแต่ตอนแรกที่มันตอนแรกที่เขาอัปเดตเข้ามาระยะการโจมตีอยู่ที่50แต่เขาบัฟเป็น5 5าครับ,รบก็เอสคานขั้นที่มันจะอัพอยู่ที่610นะครับแล้วก็กดอัพเลยโอเคครับแอปแท็กสปีดจะอยู่ที่3.5มจาวิเท่าเดิมแล้วก็ระเบิดในการโจมตีอยู่ที่1นึ่งพันหนครับแล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่4 5เท่าเดิมครับนะตอนนี้ก็เริ่มปีถึงหลักพันแะล้วถือว่าแรงมากเลนะ้วคร แล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอสคิปไปตอนที่ผม,มตังพออัพเอสคาน,นอนแล้วครับ But it's late now. Remember you and and how careless could yeah. All day and And now you day how night We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your ride. words hearts stay okay, stars think with with the we our would never โอเคครับตอนนี้ผมก็มีตังพออัพเอสคอลลไปขั้นที่4ครับเอสคอลลขั้นที่4จะใช้ตังในการอัพไปที่แปดร้อแล้วก,กดอัพไปเลยครับนี่ครับก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่4.5เท่าเดิมแนละแอฟแท็กฟิตจะอยู่ที่3.5มวีแล้วก็ดาเมจจะอยู่ที่1,834นะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับในการอัพอัพแค่4ขั้นครับถือว่าเป็นดาเมจที่ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับ แต่ก็อย่างว่าแล้วถ้าเราปล่อย S คารนอไปเรื่อยๆจนเวฟมันสูงๆประมาณเวฟ40ไม่ก็เวฟ50 1, ด X ัมเมด S คาร์นอจะเป็นหมื่นเลยนะบวกกับบัฟเออร์วินด้วยก็ขั้นต่อไปอัพอยู่ที่105นะเป็น S คารนอขั้นที่5จะใช้ตังในการอัพวิทยที่105แนละ้วก็อัพเลยนี่ครับขั้นท105ก็ 5, จะบวกดัมเมดมาเป็น2,944แล้วแอคทัคสปีดจะอยู่ที่4.5วินและระยะในการโจมตีอยู่ที่55แนละ้บก็กว้างมากแรับนะ55ดูดูเลยครบ โคตรกว้างแล้วก็เอ่ออัพขั้นที่6จะใช้ตังในการอัพอยู่ที่พันห้าแล้วก็อัพไปเลยโอเคครับมาดูในขั้นที่6กก่อนขั้นที่6จะดาเมจอยู่ที่1ดาเมจจะอยู่ที่4,179ันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วแอทแท็กสปีดจะอยู่ที่สี่จุดห้าวิและระยะในการโจมตีอยู่ที่สี่พันเท่าเดิมครับก็อัพขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่7นะครับขั้นขั้นที่7จะใช้เงินอยู่ที่2100นะครับก็อัพไปเลย โอเคครับคันที่7จะดาเมจต,ตันอยู่ที่8,654ครับแคเซปีดจะอยู่ที่5วิและระยะในการโจมตีอยู่ที่55ครับดูนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ <c oughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะวางอาร์มินให้ดูครับก็เราจะมารีวิวอาร์มินกันต่อเลยอาร์มินผมก็จะขอวางไว้ตรงตรงไหนดีอาร์มินผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวขายร้อยทิ้งแล้วก็เออเดี๋ยวผมเอารอยมาวางตรงนี้เออที่ผมเอารอยมาที่ผมมากันตัวแอร์เฉยๆแล้วไม่ได้มาเอาช่วยตีอะไรเอคนอ่มัตถตีโอเคึงแค่นี้เนี้ยครับอามินงานวางเริ่มต้นจะอยู่จะใช้เงิน,นในการวางอยู่ที่500ร้อยแล้วก็ แอทแท็ระยะเอ่อเอ่อดาเมจในการโจมตีอยู่ที่300นะครับแล้ว320ร้อยยี่สิบแอทแท็สปปีจะอยู่ที่10เอ่อแอทแท็กสเตปปีจะอยู่ที่10วินะครับแล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่14นะครับก็อัพอัพขั้นแรกกับการวางไม้แพงนะแต่เป็นตัวที่ผมว่าตีเช้าสมควรนะครับอัพขั้นแรกจะอัพเกรดขั้นที่1จะใช้เงินในการอัพไปที่ห้านะครับแล้วอัพไปเลย ดาเมจจะพุ่งมาเป็น770แล้วก็แอตแท็กสปรจะอยู่ที่ 10V ถ้าเดิมระยะในการโจมตีอยู่ที่14ครับก็อัพขั้นต่อไปก็จะใช้เงิน800แล้วอัพขั้นที่2โอเคพอเราอัพขั้นที่2ไปมาแล้วระยะในการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นจาก14เป็น15แล้วแอตแท็กสเปรยก็เพิ่มขึ้นจาก 10V กายเป็น 12V ครับและดาเมจก็เพิ่มเป็น1,270ครับแล้วก็อัพขั้นที่3ไปใช้เงินอยู่ที่1,000ครับก็กดอัพไปเลย โอเคครับมาดูขั้นที่3กันขั้นที่3ดาเมจจะอยู่ที่1970งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วแอทแท็กสปีดจะอยู่ที่12วิและระยะในการโจมตีอยู่ที่16นะครับอัพขั้นที่4จะใช้เงินอยู่ที่2250นะครับแล้วกดอัพเลยโอเคครับในการอัพในเอ่ออัพขั้นที่4ี่ดาเมจจะอยู่ที่2970นเแล้วแอทแท็กสปีดจะอยู่ที่12วิและระยะในการโจมตีอยู่ที่16นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็มันถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับแต่ถามว่าควรใช้ไหมมันเป็นตัวที่ไม่ควรใช้เป็นตัวที่ควรเก็บเอาไวส้สะสมสมากกว่าครับแต่ถามว่าถ้ามีคนใช้ก็ใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะเพราะมันตีแรงแล้วก็ถึงมันตีช้าไปหน่อยแต่มันตีแรงแล้วเป็น4 a e ครับก็มันแล้วแต่คนจะเล่นว่ามันตัวนี้มันถือว่าเป็นเบต้าหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าทางไทยของเราหรือทางของฝรั่งจะมี เทคนิคในการเล่นอารมินอย่างไรหรือถ้าไม่มีก็เป็นตัวที่ถือว่าก็ไม่เชิงกากมากแล้วก็ไม่เชิงหกมากนะครับก็เป็นตัวที่อยู่ในระดับบานกลางแล้วก็มาเม,เมื่อกี้ผมนอกเรื่องไปบ้างแล้วก็กลับเข้ามาในเรื่องกันเลยดีกว่าแล้วก็อัปเกรดขั้นที่5นะแล้วจะใช้เงินอยู่ที่3,500นรับแล้วก็กดอัปเลย อัพเดขั้นที่5จะดาเมจจะอยู่ที่4,470นะครัเจ็บแอคแท็กสปีดอยู่ที่15วิระยะในการจมตีอยู่ที่สอยู่ที่ยีนะครับก็15วิถือว่านานมากนะพอๆกับโบลี่นะครับโอเคครับแล้วก็มาดูขั้นที่6กเลยดีกว่าอัปเดตอัพเดขั้นที่6จะใช้เงินอยู่ที่5,000นะครับกดอัพเลย สังเกตคันนี้6จะเอ่อดาเมจจะพุ่งขึ้นมาเป็น7จ็ดลนเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับและไอ้แท็กเปลี่จะอยู่ที่สิบห้าวิและระยะในการโจมตีอยู่ที่20นะครับและขั้นที่7เป็นขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่7ก็ใช้เงินในการอัพหนึ่งหมื่นะครับถือว่าแพงมากเลยนะครับก็อัพเลยเออเงินไม่พอเดี๋ยวรอสแปมนั้งนนครับ เออก็เดี๋ยวผมจะขอสคิปไปตอนที่ผมเอ่ออัพอาม,มินค่าเดเซตได้แล้วนะครับ yeah. Stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake until the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run across. โอเคนะคตอนนี้ผมก็มีตังอพออัพอาร์มินไปขั้นที่เจ็ดแล้วครับเอ่ออาร์มินในขั้นที่เจ็ดก็นี่ครับอาร์มินขั้นที่เจ็ดดัเมจจะอยู่ที่สองหมื่นสองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับก็แอทแท็กสวีดจะอยู่ที่สิบห้าวินระยะในการและระยะในการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบนะครับก็ถามว่าดาเมจแรงไหมก็แรงครับแเป็นดาเมจที่แรงมากนะครับถ้าบวกบัฟเออร์วินไปด้วยถ้าไปบวกแปดสิบแล้วบวกบัฟเออร์วินผมว่าก็อาจจะถึงแสนอยู่นะ แต่ก็ผมว่าถ้ามันใ้นี่ก็ผมว่าจะอยู่ที่ประมาณ7-8หนะมื่นนะไม่ไม่น่าเหยียดแสนหรอกก็คลิปนี้ก็มีคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็ผมมาอธิบายสำหรับตัวของอาร์วินแล้วก็คลิปหน้าอย่างที่ผมบอกไปในะตอนต้นคลิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของ s k a n o นสีดาวเปรียบเทียบกับบนะูมารับแล้วก็เคลิปของโจฮารุ lo, ของดาวเดวผมจะทำคลิปเป็นคลิปแยกนะก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวครับคิปนียต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดซับทวิตใแล้วกดไลค์นะครับบาย